มันคือ Sony A7 III ที่ถูกบีบอัดไว้ให้อยู่ใน body ของ A6006 โดยเพิ่มเติมในส่วนของจอที่สามารถ flip กลับได้ มีขนาดที่เล็กแล้วก็เน้นการพกพา แต่ได้ความสามารถของกล้อง Full Frame ไอเดียดีน่าสนใจ แต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้ สวัสดีแล้วก็ยินดีที่ได้เจอกันอีกครั้ง ถ้าเราเพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกหรือว่าเจอกันแล้วแต่คุณยังไม่เคยกดติดตามช่องของผม ยังไงจบคลิปนี้แล้วฝากพิจารณากดติดตามช่องของผมเอาไว้ให้ด้วย ถ้าหากว่าคุณชอบคอนเทนต์ในเรื่องของการถ่ายรูปการถ่ายวิดีโอ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นในคลิปนี้ ปีนี้ยังคงคึกคักต่อเนื่องในเรื่องของกล้องที่เปิดตัวใหม่จากทุกๆค่ายที่ออกมา ไม่ว่าจะเป็นกล้องสเปคโหด กล้องสำหรับการถ่ายวิดีโอ กล้องสำหรับให้มือใหม่ใช้ในการทำ vlog กล้องประหยัดงบ สารพัดรูปแบบของกล้องที่ออกมาในตอนนี้ ส่วน Sony A7C นั้นเป็นกล้องที่ออกแบบมาสำหรับให้มือใหม่ใช้ในการถ่ายภาพแล้วก็การถ่ายวิดีโอ รวมถึงมือเก่าที่อยากได้เป็นกล้องแบบพกพาง่ายๆ สบายๆ ใช้ในวันหยุดพักผ่อน มาในรูปแบบของกล้อง rangefinder หรือว่ากล้องที่มี body แบบเดียวกับกล้องตัวคูณในตระกูล A6000 ของทาง Sony มีให้เลือกทั้งแบบที่เป็นสีดำล้วน แล้วก็แบบที่เป็นสีดำผสมกับสีเงิน ในสไตล์แบบกล้องเรโทรถ้ามองเผินๆก็นึกว่าฟูจิหรือว่าพานานะ ส่วนความสามารถของมันเนี่ยก็เรียกได้ว่าเอาความสามารถของ A7 III ทั้งหมดเนี่ยเข้ามาใส่ไว้ในกล้องตัวนี้ โดยมีการพัฒนาต่อยอดเพิ่มขึ้นมาบางส่วน เซ็นเซอร์ที่ใช้ยังคงเป็นแบบ BSI CMOS sensor ขนาดความละเอียด 24.2 ล้านพิกเซล สามารถถ่ายภาพต่อเนื่องได้ที่ 10 เฟรมต่อวินาที สามารถบันทึกวิดีโอความเร็วสูงสุดที่ 4K 30 ในส่วนของ High Frame Rate สูงสุดก็อยู่ที่ 120 เฟรม per sec ที่ความละเอียด 1080p ไฟล์วิดีโอที่บันทึกได้ในตัวเนี่ยยังคงเป็นแบบ 8 บิต 422 เท่านั้น ยังไม่สามารถถ่ายเป็นวิดีโอ 10 บิตได้ มีระบบกันสั่นในตัว 5 แกนเช่นเดียวกับใน A7 III แต่ว่าเนื่องจากขนาด body ของมันที่มีขนาดที่เล็กลงเนี่ยทำให้ระบบกันสั่นนั้นเนี่ยอาจจะมีประสิทธิภาพที่ไม่ดีนักเมื่อเทียบกับ A7 III เพราะดูจากการทดสอบในการรีวิวแล้วเนี่ยพบว่า A7C เนี่ยภาพที่ได้เนี่ยมีการสั่นไหวมากกว่าใน A7 III อยู่พอสมควรเลยทีเดียว สิ่งที่กล้อง A7C นั้นมีการพัฒนาให้มันดีขึ้นมากว่า A7 III ที่ผ่านมาก็คือเรื่องของระบบโฟกัสที่ใช้ระบบโฟกัสแบบใหม่ที่มีการติดตามวัตถุได้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็สามารถโฟกัสดวงตาแบบติดตามต่อเนื่องในงานวิดีโอได้ สีสันของไฟล์ภาพก็ถูกปรับให้มันดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น มีหน้าจอแบบ flip ออกข้างแล้วก็สามารถพับกลับได้แบบที่เป็นที่นิยมในปัจจุบันนี้ แต่น่าเสียดายที่ยังไม่สามารถใช้การสัมผัสหน้าจอเพื่อเป็นการเลือกเมนูได้ แล้วก็ในส่วนของเมนูนั้น ก็ยังเป็นแบบรูปแบบเดิมๆ ไม่ใช่รูปแบบใหม่ที่มีอยู่ใน A7S III ที่ออกมาไม่นานมานี้ ที่มีการพัฒนาจัดกลุ่มให้การใช้งานเมนูนั้นเข้าใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ในส่วนของ body มีขนาดเล็กลง แล้วก็ทาง Sony เองมีการจัดวางปุ่มกดใหม่ๆ เพิ่มเข้ามา โดยมีปุ่มกดอัดวิดีโอขนาดใหญ่อยู่ใกล้ๆกับปุ่มกดชัตเตอร์ด้านบนทำให้เราสามารถใช้งานได้ง่ายขึ้น รูปแบบของมันจะคล้ายๆปุ่มที่มีอยู่ในเจ้า Sony ZV-1 แล้วก็เจ้า Sony A7S III ที่เพิ่งออกมา แต่น่าเสียดายที่ทาง Sony เลือกที่จะตัดปุ่ม C1 C2 ออกไป ซึ่งเป็นปุ่มที่เราสามารถ custom ให้มันสามารถเป็นปุ่มกดเพื่อเข้าสู่เมนูลัดต่างๆ ได้ เลยทำให้การใช้งานเนี่ยอาจจะไม่สะดวกสบายอย่างเช่นใน A7 III ที่มีปุ่ม C1 C2 ให้ จอ EVF นั้นมีขนาดที่เล็กมาก แล้วก็ยังไม่มียางรองตามาให้ด้วยทำให้เวลาใช้งานจริงเนี่ยอาจจะไม่คล่องตัว แล้วก็ไม่ได้ให้ผลที่ดีมากนักในการมองผ่านเจ้าตัวช่อง EVF นี้แต่อย่างใด ดังนั้นกล้องตัวนี้อาจจะไม่เหมาะนักสำหรับตากล้องถ่ายภาพนิ่งที่เป็นมืออาชีพที่อาศัยการถ่ายภาพโดยมองผ่านช่อง EVF เป็นหลัก และมันมีช่องเสียบ SD card เพียงแค่ 1 ช่องเท่านั้นนะ ตัว body แม้ว่าจะมีรูปร่างแล้วก็ขนาดที่ค่อนข้างใกล้เคียงกับ Sony A6006 แต่ว่าในส่วนของ grip จับนั้นเนี่ยมันมีความตื้นกว่า grip จับของตัว Sony A6006 ทำให้ดูแล้วเนี่ยน่าจะมีปัญหาในการจับถือเวลานานๆ หรือว่าเวลาที่เราถือ กล้องที่ประกบกับเลนส์หนักๆเนี่ยอาจจะถือได้ไม่ถนัดมือเท่าไหร่นัก ช่องเสียบต่างๆก็มีมาให้ครบ ไม่ว่าจะเป็นช่องเสียบไมค์ที่อยู่ด้านบนสุด ซึ่งไม่เกะกะเวลาที่เราต้องการหมุนจอออกด้านข้าง ถัดมาด้านล่างก็จะเป็นช่องเสียบ SD card แล้วก็ตามด้วยช่องเสียบ Micro HDMI แล้วก็ USB Type C สำหรับการชาร์จแบตแล้วก็การส่งผ่านข้อมูลไปยังตัวคอมพิวเตอร์ และสุดท้ายด้านล่างสุดก็เป็นช่องเสียบหูฟัง เจ้า Sony A7C นี้ถือว่าเป็นกล้องที่น่าสนใจแล้วก็ดีมากๆเลย ถ้ามันออกมาเมื่อปีที่แล้วนะ เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยในยุคนี้กล้องออกใหม่เยอะพอสมควรเลยทีเดียว แล้วก็มันมีการพัฒนาฟังก์ชันความสามารถต่างๆเนี่ยขึ้นไปให้ อยู่ในระดับที่ดีมากยิ่งขึ้นทำให้ความสามารถของ A7 III ที่อยู่ในเจ้า Sony A7C ไม่ใช่มันคล้ายกันเกินไปไหมเนี่ย มันเลยดูไม่โดดเด่นแล้วก็ไม่น่าสนใจแล้วไม่ได้เหนือกว่าคู่แข่งเท่าไหร่นัก กล้องตัวนี้อาจจะเป็นการออกมาเพื่อทดลองตลาดของทาง Sony ซะมากกว่า เพื่อดูว่ากลุ่มคนที่ต้องการใช้งานกล้อง full frame ที่มีขนาดเล็กเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหน แล้วก็นำข้อมูลที่ได้เนี่ยไปพิจารณาต่อว่าจะทำกล้องรุ่นต่างๆ ออกมาใน body ที่มีขนาดเล็กลงอย่างนี้ต่อไปอีกหรือเปล่า ระดับราคาของมันอยู่ที่ประมาณ 1,800 US ดอลลาร์ หรือว่าเทียบเป็นเงินไทยก็อยู่ประมาณ 62,000 บาท ซึ่งณขณะนี้ทาง Sony ไทยเนี่ยยังไม่ได้มีการประกาศเปิดตัวราคาอย่างเป็นทางการออกมาแต่อย่างใด แต่ว่าผมคาดการณ์ว่าราคาของมันก็น่าจะอยู่ในช่วงนี้แหละ 62,000 ถึง 63,000 อะไรประมาณนี้สำหรับใครที่สนใจแล้วก็เล็งที่จะซื้อกล้องตัวนี้อยู่นะครับ ผมแนะนำว่าใจเย็นนิดนึง รอให้มันมีกล้องตัวจริงมาตามร้านจำหน่ายต่างๆ แล้วคุณไปลองเล่นลองจับถือดูก่อน ลองถือไปมาในร้านใช้งานถ่ายรูปต่างๆ แล้วก็ลองเปลี่ยนเลนส์จากเลนส์ kit เป็นเลนส์ตัวอื่นๆที่มีน้ำหนักมากขึ้นมาหน่อย ลองจับถือให้มันนานๆนิดนึง เพื่อดูว่าในการใช้งานจริงของคุณเนี่ย คุณถือมันได้ถนัดมือจริงหรือเปล่า เพราะว่ากล้องที่มี body เล็กๆ รวมถึงมี grip จับตื้นๆแบบนี้เนี่ย เวลาถือถ่ายนานๆเนี่ย ประสบการณ์โดยส่วนตัวของผม ผมไม่ค่อยจะ ดีเท่าไหร่นักในการใช้งานกล้องแบบนี้เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราจะเมื่อยมือเวลาใช้งานนานๆแล้วก็มันทำให้เราเนี่ยไม่อยากที่จะใช้กล้องตัวนี้เท่าไหร่นักบางทีคุณซื้อมาแล้วคุณอาจจะไม่ถูกใจในภายหลังก็ได้แนะนำว่าใจเย็นนิดนึงรอให้กล้องตัวจริงมาตามร้านแล้วลองไปเล่นดูก่อนแล้วค่อยตัดสินใจซื้อตอนนั้นก็ยังไม่สายเกินไปและนี่ก็คือข้อมูลของกล้อง Sony A7C กล้องคอนเซปต์ใหม่จากทาง Sony ที่เป็นกล้อง Full Frame ใน body ที่มีขนาดเล็กแบบกล้องตัวคูณแต่ว่ามันเป็นกล้องที่ควรจะออกมาตั้งแต่ปีที่แล้วหรือว่าต้นปีนี้เพราะมันจะทำให้กล้องตัวนี้เนี่ยน่าสนใจมากขึ้นกว่านี้ไปอีกกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นการสนับสนุนการทำคลิปของผมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่เราจะได้เจอกันบ่อยๆแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ